แม่พันธุ์งามๆครับผม ได้ลูกเรียบร้อยครับตัวนี้ รอลูกชุดใหม่อีกครับ เอาลูกลูกให้แม่ตัวอื่นเลี้ยง ตัวนี้เดี๋ยวเฮ็ดชุดใหม่ต่อครับ แม่พันธุ์งามครับผม หูขาว พอนำชัยครับ พอเดียวครับผม เหลืองปลาครับผม งามครับตัวนี้ เหลืองทอง ลูกได้สี่ตัวครับผมตัวนี้ สี่ตัวให้ตัวอื่น ให้แม่ตัวอื่นเลี้ยง ตัวนี้ก็รอขุนอาหารจักอาทิตย์ แล้วก็รอลูกชุดใหม่ครับผม รอไข่อีก งามๆครับผม ตัวนี้ได้ไข่ชุดแรกได้ครับนี่ เป็นแม่สาวครับผม แม่แม่ใหม่ครับบ่แม่นแม่บ่แม่นแม่เก่าครับ เป็นไก่สาวครับผม เพิ่งไข่ชุดแรกครับ เพิ่งเคยไข่ชุดแรก ถ้าผู้ใดสนใจก็สอบถามได้ครับผม แม่พันธุ์ครับตัวนี้ก็งามอยู่ บ่ได้ขายแล้วเด้อครับตัวนี้ แต่ว่ามีลูกๆครับผม ก็รอเบิ่งลูกชุดใหม่ต่อไปครับผม ก็สวัสดีครับ